นาทีกว่าจะเริ่มออกฤทธิ์นะครับ แล้วก็ระดับยาจะ peak อยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ตัวยาจะอยู่ในเลือดประมาณถึง 6 ถึง 7 ชั่วโมงก็จะตื่นนะครับผลข้างเคียงนะครับตอนตื่นอาจจะรู้สึกว่าเบลอๆงงๆระหว่างวันได้มีเวียนหัวปวดหัวได้นะครับและผลข้างเคียงที่สำคัญที่ไม่ควรลืมก็คือว่าบางคนกินแล้วมันมีอาการเดินละเมอนะครับอาจจะเดินละเมอไปเข้าห้องน้ำเดินละเมอไปกินอาหาร หรือในรายที่หนักๆบางคนบอกว่าเดินละเมอไปขับรถได้เลยนะครับซึ่งคนไข้เนี่ยจะลืมตานะแต่จะจำ ความทรงจำในช่วงนั้นไม่ได้เลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวของยา zolpidem นะฮะ นอกจากนั้นนะครับบางคนกินแล้วมันมีอาการหลอนได้เป็นลักษณะหูแว่วภาพหลอนนะครับหรือบางคนมีพฤติกรรมแปลกๆมีอาการสับสนได้หลังจากการกินยา มีอารมณ์ที่มันสวิงหลังจากการกินยาได้นะครับ ก็ตัวยา zolpidem นะเป็นยาที่มีการจ่ายกันพอสมควรนะครับในช่วงนี้นะฮะก็เรียกว่ามันขาดสต็อกอยู่นะฮะ จะจ่ายไม่ได้ในช่วงนี้นะครับก็ถ้าใครมีประสบการณ์การใช้ยา zolpidem อะไรแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ